อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา วาเทมิ สวากขาโตภะ คะ วะ สา มิปฏิปันโนภะคะวะโต ภะคะวะโต สาวก นะมามิ สังฆัง นะ โตภะคะเต นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตตัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตตัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
การตรวจสอบประโยคบาลีสนามหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนผู้สอบความรู้ประโยคบาลีสนามหลวงทุกรูป วันนี้เป็นวันแรกของการตรวจสอบประโยคบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่ง ครั้งหลังปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นการสอบของชั้นประโยคได้มอบหมายให้เจ้าคณะภาค เจ้าสังกัดเป็นผู้รับผิดชอบโดยตลอด ดังที่ได้ปฏิบัติมาการดำรงรักษาพระศาสนาให้มีความมั่นคง และมีความเจริญรุ่งเรือง โดยการโดยตรงของเราทั้งหลายที่ต้องช่วยกันดำเนินการให้เป็นไป การที่พระศาสนาจะมีปฏิบัติชอบ ตามกรอบแห่งพระธรรมวินัยที่พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ ทรงแสดงไว้ ไม่เพิกเฉย ไม่ทอดทุระในหลักธรรมคำสอน ไม่เพิ่มเติมเสริมแต่งในสิ่งที่นอกเหนือจากพระธรรมวินัย คงยึดมั่นและแน่วแน่ในแนวทางแห่งคำสั่งสอนขององค์สม เด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การที่จะกำหนดรู้พระพุทธองค์นั้น ย่อมขึ้นอยู่กับการศึกษาของแต่ละบุคคล ดังนั้นการศึกษาพระแก่บุคคล โดยเฉพาะพระสาวกในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นผู้มีหน้าที่ที่จะต้องศึกษาหลักธรรมคำสอนของให้กระจ่างชัด เพราะคณะสงฆ์ไม่ได้ต้องการเรียกว่าเพียงรู้ แต่ต้องการบุคคลผู้มีความรู้ที่ได้ชื่อว่ารู้ดี และสามารถสั่งสอนให้ผู้อื่นรู้ได้ ทั้งนี้เพื่อความมั่นคงและอันของคณะสงฆ์ และถือเป็นในการสอบประโยคบาลีสนามหลวงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐแก่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบ เพื่อให้พระภิกษุสามเณรตลอดถึงผู้งานทั้งข้าราชการของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติทหารตำรวจและหลวงเป็นการสอบประโยคพระภิกษุสามเณรและผู้ที่เกี่ยวข้องรับพระคุณอันสำคัญคือคุณพระรัตนตรัย และได้ชื่อว่าเป็นผู้ได้ทำหน้าที่อันสำคัญที่พระพุทธผู้น้อมใจรองรับพระธรรมคำสอน ในการสอบขอให้นักเรียนทุก